สุขภาพทราบแล้วเปลี่ยน
ช่วงนี้จะมาเชิญชวนคุณผู้ฟังที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็อายุ 17 ปีจนถึง 70 ปีบริบูรณ์ท่านสามารถบริจาคโลหิตได้ทุกๆ 3 เดือนเลยนะคะอย่างล่าสุดเนี่ยทาง ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยก็ได้ร่วมกับสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยและสมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทยนะคะรวมไปถึงองค์กรพันธมิตรกว่า 900 แห่งทั่วประเทศค่ะได้มีการเปิดโครงการ BLOODCONNECT นะคะชวนเยาวชน Gen Z บริจาคโลหิตภายใต้แนวคิด We are all connected เลือดเชื่อมชีวิตให้ทุกชีวิตได้ไปต่อนะคะด้วยการสร้างการเปลี่ยนแปลงสังคมบริจาคโลหิตมอบโอกาสมอบความสุขมอบอนาคตให้ผู้ป่วยได้ใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการเราสามารถบริจาคโลหิตได้ทุก3เดือนปริมาณโลหิตสำรองจะได้เพียงพอสำหรับผู้ป่วยทั้งประเทศค่ะกรมประชาสัมพันธ์ก็ชวนคุณผู้ฟังนะคะมาทำดีแบบมีสไตล์สื่อช่วยใจเลือดช่วยชีวิต PRD ช่วยคิดช่วยทำนะคะเชื่อมเลือดเชื่อมชีวิตเชื่อมทุกองค์กรเพื่อสังคมไทยที่ไม่ขาดเลือดค่ะเรามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชื่อมต่อเรื่องราวการให้นะคะเพื่อให้ผู้ป่วยอีกหลายชีวิตได้ไปต่อด้วยการบริจาคเลือดค่ะซึ่งเราสามารถบริจาคเลือดได้ใกล้ที่ไหนบริจาคที่นั่นนะคะจะเป็นที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยหน่วยรับบริจาคโลหิตประจำที่7แห่งนะคะมีภาคบริการโลหิตแห่งชาติ12แห่งอย่างใกล้ๆบ้านเราก็จะอยู่ที่สงขลานะคะแล้วก็ยังบริจาคที่โรงพยาบาลสาขาบริการโลหิตทั่วประเทศค่ะไปบริจาคที่ธนาคารเลือดโรงพยาบาลสตูลได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยนะคะเว้นวันอาทิตย์แค่วันเดียวนะคะในช่วงประมาณช่วงเวลาทำการเลยคุณผู้ฟังซึ่งการบริจาคโลหิตของเรานะคะคุณสมบัติหลักๆเลยคือท่านต้องอายุ17ปีบริบูรณ์ถึง70ปีสำหรับน้องๆที่อายุ17ปีบริบูรณ์ก็ดาวน์โหลดแบบฟอร์มยินยอมผู้ปกครองให้บริจาคเลือดนะคะก็ไปบริจาคได้ส่วนน้ำหนักจะอยู่ที่45กิโลกรัมขึ้นไปค่ะแล้วเราก็เตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนที่จะไปบริจาคเลือดนะคะวันไหนที่จะไปบริจาคเลือดวันก่อนหน้านอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเลยนะคะสุขภาพเราแข็งแรงงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์24ชั่วโมงก่อนบริจาคค่ะงดอาหารที่มีไขมันสูงอย่างน้อย6ชั่วโมงงดสูบบุหรี่ก่อนบริจาคนะคะแล้วก็เราไปดำเนินการบริจาคหลังจากนั้นบริจาคกลับมาเสร็จแล้วก็ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำนะคะซึ่งการบริจาคโลหิตนั้นเราสามารถบริจาคได้เป็นประจำทุกๆ3เดือนนะคะ เพราะว่าเลือดของเรานั้นจะหมุนเวียนในร่างกายแล้วก็มีส่วนที่จะหมดอายุไปแล้วก็จะนำไปสู่กระบวนการในการสร้างใหม่นะคะระยะก็จะอยู่ที่ประมาณ120วันทำให้เราสามารถบริจาคได้เป็นประจำทุกๆ3เดือนนั่นหมายถึงว่าปีหนึ่งเราสามารถบริจาคได้ถึง4ครั้งเลยการบริจาคโลหิตของเรา1ครั้งนะคะสามารถที่จะช่วยชีวิตผู้ป่วยได้มากกว่า3ชีวิตเลยการให้โลหิตเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่เป็นการมอบโอกาสมอบความสุขมอบอนาคตนะคะให้ในรูปแบบที่ผู้ป่วยต้องการบางคนต้องการเลือดจากการประสบอุบัติเหตุบางคนมีโรคประจำตัวที่จะต้องใช้ การถ่ายเลือดอยู่เป็นประจำนะคะหรือการให้เลือดเป็นประจำนอกจากนั้นยังมีผู้ป่วยอีกบางกลุ่มที่ต้องการพลาสมานะคะซึ่งก็ได้จากเลือดที่เราบริจาคเหมือนกันนะคุณผู้ฟังเพื่อที่จะใช้ในการซ่อมแซมร่างกายกรณีถูกน้ำร้อนลวกไฟไหม้ต่างๆนะคะทีนี้การบริจาคเลือดของเรานะคะเราทำสิ่งดีๆเป็นการให้ถ้าเกิดว่าใครไปบริจาคแล้วอยากจะเชิญชวนคนอื่นๆบริจาคด้วยนะคะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมกันเผยแพร่ข้อมูลนะช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยอาจจะติดแฮชแท็กนะคะผ่านทางช่องทางออนไลน์ของเรานะคะในช่องทางต่างๆจะเป็น Facebook จะเป็น TikTok จะเป็น Instagram ของเรานะคะด้วยการติด hashtag We are all connected นะคะ hashtag blood connected hashtag เลือดเชื่อมชีวิตให้ทุกชีวิตได้ไปต่อนะคะหรือจะเป็น hashtag บริจาคเลือดบริจาคโลหิตก็ได้เหมือนกันนะคะร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการให้แล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อพลังดีๆแบบนี้ให้กับผู้อื่นกรมประชาสัมพันธ์เองก็ขอเชิญชวนทำดีแบบมีสไตล์กันนะคะด้วยการสื่อช่วยใจเลือดช่วยชีวิต PRD ช่วยคิดช่วยทำนะคะเชิญชวนคุณผู้ฟังไปบริจาคเลือดกันค่ะ
สุขภาพทราบแล้วเปลี่ยน